แต่ผมกลับมาที่บริษัทกนาเนี่ย ทุกคนถามผมว่าจันโกะห้อยพระอะไร
อืม
ขอไว้มั่งขอขอขอบอกโอ้ย ไปขอได้ไงเรามีอยู่องค์เดียว
อืม
ผมก็บอกผมก็มีอยู่องค์เดียวผมก็ห้อยหลวงปู่ทวดนี่แหละ
หลังหนังสือ
อ่าหลังตัวหนังสือฮะ
องค์เดิม โอ้
อ่าน่ะนั่นแหละเป็น
นี่นี่เป็นประสบการณ์ที่แบบ
เป็นเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า
เจอกับตัว
กับตัวเลยครับเต็มเต็ม
อืม ครับ
ครับผมแล้วตั้งแต่นั้นมาผมก็
อ่า นับถือมาตลอด
นับถือ นับถือมาตลอด
คุณอาเองมีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อทวด ยังไงครับ
เมื่อสมัยก่อนผมเป็นนักล่าสัตว์
ในอดีต
ในอดีต
ครับก่อนที่จะมีกฎหมายห้าม
เออ
อ่า
ในอดีต
ต้องเน้นก่อน
เออ
<laughs> ครับ
ต้องเน้นก่อนเพราะฉะนั้นเวลาผมเข้าป่าล่าสัตว์เนี่ย คนโบราณก็บอก อย่าแฝนพระถ้าแฝนพระแล้วขัดลาภ
อืม
ก็คือจะล่าสัตว์ไม่ได้
เออจะจะไม่ได้เนื้อก็เรียกเนื้อ
อ่าอ่า อ่า ครับครับ
ไม่ได้เนื้อ ก็โอเคก็ตามนั้นแล้วเวลาแต่งตัวจะเข้าป่าผมก็ถอดสร้อยออก
ครับ
วันนั้นเป็นวันที่จะไปยิงอีลุ่ม
ครับนก
ยิงนกยิงอีลุ่ม
อ่า อ่า ก็มาเป็นอาหารนี่แหละ
ก็ เออ
ไม่ใช่เป็นเกมกีฬาอะไรอืม
เออ แฟนพระ มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ หลวงปู่โต
ครับ
แฟนติดคอไปอะไรไปไอ้ตอนที่ ผมคือมันพักผ่อนก่อน แล้วเวลาจะเดินออกมาเพราะมันโพเพแล้วมันมันมันจะไอ้นั่นแล้ว ก็ไอ้เพื่อนเพื่อนถอเรือหกเจ็ดลำ ก็จะถอถอถอเข้าบ้านไง
ครับ
แล้วก็ชูปืน
อืม
บอกว่าเฮ้ย กูอยู่นี่นะเว้ยนกขึ้นอย่าเสือกยิงนะ
อ่า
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 ถูกไหมเพราะเราอยู่มันเราอยู่บนบ้านไง
ครับ ครับ
ทีนี้เวลามันถอเรือมาถึงใกล้คันข้าวอ่ะคันนา
อ่าคันนา
นกมันก็ขึ้นปุบปับปุบปับสี่ห้าตัว มันลืมเพื่อนเลยมันใส่มาทั้งหมดหกเจ็ดกระบอก
โอ้โห
อืม
ระดมยิงเลย
มาทั้งทั้งหมดเลย ไอ้ปากผมก็เคี้ยวเงาะอยู่
ครับ
ถูกไหมครับ มือก็ถือปืนอยู่
ครับ
ก็โดดพุ่งไปที่ไอ้ต้นมะพร้าวที่มันล้มอ่ะ
อ่า
มีลูกปืนนัดเดียว เป็นลูกปลายที่ยิงนกเลยเข้าตรงนี้
ครับ
อืม
โอ้ย
เงาะที่เคี้ยวในปากกระเด็นเลย
เข้า
อืม
เข้า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใต้เบ้าตาเลยอ๋อนี่ยังเป็นแผลอยู่เลย
โอ้
เอ่อตรงนี้
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ทุกคนคิดว่ามึงตายแน่มึงตาแตกแน่
อ่า
แต่ผลที่สุดไม่บวมไม่อะไรเลยปกติไม่มีอะไร ชักเอะใจ
อืม ครับ
เฮ้ยไม่เอาเว้ยต่อไปรับไม่รับไม่สำคัญกูแฝนพระเข้าป่าดีกว่า
อ่า เออเพื่อความปลอดภัยนะ
อืม
เออก็ความรู้สึกตรงนั้นก็เกิดขึ้นกันนะผมเวลาเที่ยวป่าเนี่ยผมจะทั้งขับรถได้ยิงปืนได้ส่องไฟได้
เออ
ถูกไหมครับผมก็ยืนส่องไฟ
ครับ
ยืนส่องไฟ ไอ้ชนะศรีอุบลพกปืนสามเจ็ดห้าปืนยิงช้างอะ
ครับไรเฟิลใหญ่เลยนะ
ไรเฟิลใหญ่นะแม่ง นั่งอยู่ทางขวามือไอ้ผมก็ยืนส่องไฟอยู่ตรงกลาง ถูกไหมครับอยู่ตรงกลางทีนี้ไอ้ปากกระบอกปืนมันก็จ่อจ่อมาที่หัวผม
ครับ อ่า
โดยที่ไม่รู้ไม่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 รู้อะไรก็ผมก็ยืนส่องไฟไปเรื่อย
อ่า
ทีนี้มันมาถึงตอนสักตีตี ตีสองตีสาม ไอ้หน้ามันหลับ นั่งหลับ
อ๋อสับประงก
เออหลับทีนี้ รถมันก็กระแทก
แรงกระเทือนนะ
เออกระแทกไอ้เซฟอะ เซฟครับมันก็หลุด
โอ้
ปืนลั่นนี่นะ เอกเชื่อไหมมันผ่านหูผมนี่นะ
ฟิวขึ้นไปเลย
หูนี่ดับเลย
โอ้
อืม
ผมนั่งสุดเลย
โห
และอีกนิดเดียวแค่นี้ถูกหัวผมเนี่ยหัวผมหายไปทางหัวเพราะปืนยิง
อืม
โอ้ยิงโอ้โห
ช้างอ่ะ
ไม่อยากจะจินตนาการ
นะ เออ
อืม
เสร็จแล้วบางครั้งที่ขับรถเที่ยวเข้าป่าเนี่ยมันไปตามหน้าผาหน้าฝน
ครับ
หน้าฝน
มันก็ลัดเลาะไปเนาะ
มันเลาะตามผาไง
ครับ
เอกเชื่อไหมเลาะไปเลาะมานี่นะ ล้อเนี่ยดินมันยุ่ยฝนมันตกดินมันยุ่ย
ครับ
ลงเหวทันทีเลยเนี่ย
อืม
แต่ไม่ลงมันไปคาอยู่กับต้นไม้
อืม
เออ
ไปคาต้นไม้ก็ต้องใช้เชือกค่อยๆถงขึ้นมาตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับครับ
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดถึง หลวงปู่ทวดหลวงปู่อะไรไม่ได้คิดอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นไม่ได้คิด อย่างเช่นตอนที่ไปมอบพระ ที่ สกลนคร
ครับ
มอบพระหลวงปู่โตที่อยู่ใต้ฐานเนี่ย
ครับ
ประสบการณ์แปลก คือเปิดกูปุ๊บเนี่ยช้างมันร้อง เพราะเป็นมันมีขบวนช้างด้วยกันร้อง
ครับ
แล้วเอกเชื่อไหมผมเนี่ยนะคนมันเบียดผมเนี่ยผมก็เอามือเนี่ยกด ลีออนอ่ะ กดเต็มเต็มเลยลีออนก็ระเบิดคามือเลย
ครับ
ปุ้งคามือเลยบอกชิบหายแล้วมือแหกแน่
เออ
ถูกไหมคนก็รีบเอาแอลกอฮอล์มาล้างมาอะไร ไม่เห็นอะไรสักอย่าง
ไม่เป็นไร
อืม
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
คนก็ถามว่าเฮ้ยแฝนพระอะไรวะไอ้นี่เหนียวของจริงเว้ย
เออ
ผมก็ไม่กล้าให้ดู ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นในคอของผมเนี่ย จะต้องมีพระสององค์คู่
อืม
นอกนั้นก็ มีอยู่สามสี่องค์
ครับครับ
แต่สององค์ที่อยู่ในอยู่ในคอผมเนี่ยจะต้องมีสองโพธิสัตว์หนึ่งหลวงปู่โต
ครับ
สองหลวงปู่ทวด
ครับ
ต้องมีสองโพธิสัตว์อยู่ในคอผม นี่คือประสบการณ์ซึ่งก่อนนี้ผมไม่เคยเชื่อเรื่องพระเลย
ครับ
ถูกไหมครับแล้วหลวงปู่โตอีกเคสอีกอันหนึ่งนะเพราะผมแจกพระหลวงปู่ทวดเนี่ยไปก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนมากไปแล้วจะมาฟ้อง ว่าวันนั้นไปเจอไอ้นู่นวันนี้ไปเจอไอ้นี่อันตรายสุดขีดอย่างนี้นะประสบการณ์เยอะแยะผมก็นึกขึ้นมาได้
เออก็มีประสบการณ์ อืม
ว่าการที่จะ นำพระขึ้นคอครั้งแรกของหลวงปู่ทวดเนี่ย
ครับ
ต้องอธิษฐาน
อืม อารัธนาท่าน
หลวงปู่ครับ ลูกช้างศรัทธานะครับเคารพศรัทธาท่านนะครับอย่าลงของ
อ่า อ่า
แต่ไม่งั้นโดนลงของนะผมนี่ผมแจกไปโดนทุกรายตื่นเต้นเออ
เออ เดี๋ยวท่านท่านก็อาจจะกลัวจะไม่เชื่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เออ
ต้องอธิษฐานต้องอธิษฐานหลวงปู่อย่าลงของนะครับหลวงปู่
เออ อ่านะครับ นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรง ตัวจริงเสียงจริง เจอจริง
ครับ
บูชาห้อยจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ติดตามรายการของเรามานะครับ
ครับ
จะเห็นว่ารายการรักพุทธศิลป์ถิ่นสยามนะครับ จะหลากหลาย
อืม
มุมมองนะครับ ทั้งในเรื่องของการสะสมในแง่ของงานศิลปะ
ครับ
ในแง่ของพุทธคุณนะครับ ในแง่ของพุทธศาสตร์ ผมเชื่อว่าเป็นการหลอมรวมที่กลมกลืนมาก
ครับ
นะครับ ถ้าใครติดตาม พี่โก้เคยติดตามเนี่ยรายการนี้
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ติดตามต่อไป
ครับ
นะครับ ยังมีของดีอีกมาก
ครับ
นะครับ ในกลุ่มของอาเต๋าเนี่ยจะทยอยผมจะ แงะแซะเอาออกมา
โอ้
อ่า จะได้ติดตามกัน
ครับ
ยิ่งแงะยิ่งสนุก
อ่ายิ่งแงะ
อ่า
<laughs> มีท้าให้แงะด้วยนะ
ยิ่งสนุก อ่ายิ่งแงะยิ่งสนุกเพราะว่าของที่ไม่เคยเห็น
เออ ครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีของพวกนี้บางอย่างผมเองยังไม่รู้เลยว่า
ครับ อ่า
สมัยไหนยุคไหน
ครับ
อ๋อ
ก็มาเรียนรู้กัน มาศึกษากัน
หายุคลงไม่ถูก
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นยุคไหน
ครับ
สมัยไหน
อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นหลายๆฝ่ายมาร่วม
มาช่วยกัน
แลกเปลี่ยนข้อมูลกันกันมันสนุก
แลกเปลี่ยนกัน นะครับ สนุกแน่นอนนะครับ กับพุทธศิลป์ รักพุทธศิลป์ถิ่นสยาม
ครับผม
เออ ดำเนินรายการมาหลายตอนแล้วก็ยังจำชื่อไม่ค่อยแน่น
<laughs>
แต่ว่านี่แหละครับ ผมว่าเสน่ห์ของรายการพวกเราก็คือว่า
ครับ
ให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
เราไม่ได้เป็นรายการเตรียม เราเป็นรายการตรงไปตรงมาแบบนี้เล่าสู่กันฟัง อย่าลืมนะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่ทวดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
ครับ
ภาวนาไว้ให้ขึ้นใจนะครับ รับรองว่าท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญในชีวิตในทุกด้านอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณโก้กันตนามากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ขอบคุณอาเต๋ามากนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับสวัสดี
พ่อ
และกลับมาพบกันในครั้งต่อไปจะเปิดกลุ่เอาอะไรมาให้ชม
ครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ให้สามารถที่จะติดต่อสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้
ครับ
ครับ
นะครับเรายินดีให้ข้อมูลกับทุกคน
ไอ้ไอ้สิ่งที่ผมต้องการคืออย่างนี้
คือแลกเปลี่ยนกัน
คืออย่างนี้แลกเปลี่ยนถูก
ครับผม
ครับ
ไหมครับ
อ่า
มัน
พี่เอกเป็นคนใต้ป่ะ
คนตายเอ
อ่าแหล่งใต้ซะหน่อยครับแหล่งใต้ปิดปิด
อ ชัดเจนครับ
เออ
หลวงพ่อทวดถือว่าเป็นพระเครื่องนิรันตรายสำหรับกูกายคนไทยทุกคนครับ
เราเราเราจะได้รู้ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยนะมันมีหลากหลาย
อ่า ครับ ครับ
หลายเนื้อ หลายเนื้อหลายพิมพ์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่ไปถูกกำหนดว่ากี่พิมพ์เท่านั้นมันไม่ใช่
อ่า นะ
อืม
ติดตามกันรับรองสนุกสนานแน่สำหรับ
ครับ
ครับ
วันนี้พบกันเท่านี้ก่อนนะครั้งหน้ามีเรื่องให้ติดตามกันอีกมากมายครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ